ครับก็มาแก้การน้ำเข้าห้องโดยสารนะครับ ก็จุดที่เป็นก็คือจุดไฟดวงที่สามนะครับของ All new dmax ปี สองพันสิบสี่ ประมาณนี้ครับคือโรคประจำตัวนะครับ เนี่ยก็แกะน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาก็จะเจอเนี่ยครับ รอยที่เป็นน้ำเข้าครับ มันจะเข้าไปข้างในแล้วก็ไหลเข้าเนี่ยครับซึมเข้า แล้วก็ของผมมันจะหยดอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยจะหยดประมาณนี้ เนี่ย เบาะเปียกเลยนะครับ จากนี้เราจะแก้ยังไงครับ เราซื้อตัวชุดที่เขาทำแก้มาเป็นของศูนย์นะครับอีซูตัวนี้จะเป็น กล่องกันน้ำแล้วก็ ซีลยางคือตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับ เราจะต้องทำความสะอาดตรงคราบพวกนี้คราบกาวคราบขี้โคลนขี้ดินออกครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นเราก็ทำการลอกซีลยางออกนะครับ จากตัวดวงไฟนะครับ ขวามือผมจะเป็นซีลเก่าคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่ก็จะเป็นกาวสองหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดกันครับ นี่ครับ ติดมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจากนั้นเราก็จะติดกล่องกันน้ำนะครับเนี่ยครับ พอติดเสร็จก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รีดนะครับ เนี่ยครับ ตัวการที่น้ำเข้าครับ จะเป็นปัญหาของรุ่นเก่าๆที่เขายังไม่มีกล่องตัวนี้มาให้ครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่ๆเขาน่าจะแก้ปัญหามาแล้วครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการขันแน่นนะครับน็อตสองตัวนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแค่ตัวไขควงตัวเดียว แล้วก็มีเศษผ้าที่คอยเช็ดทำความสะอาดบริเวณคราบกาวกับคราบฝุ่นนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หมดปัญหาเรื่องน้ำเข้าได้แล้วครับ สวัสดีครับ